อุ๊ย หนิงปณิตา แชร์คำทำนายดวง งานนี้สามีที่บ้านมีสะดุ้ง จากที่ถูกจับตามองเรื่องความรักขาเตียงสั่นคลอนระหว่างหนิงปณิตา และสามีจินจรินทร์ ซึ่งสาวหนิงก็ยอมรับว่าครอบครัวนั้นกำลังมีปัญหาจริง แต่กำลังอยู่ในขั้นตอนหาทางออกที่ดีที่สุด โดยล่าสุดสาวหนิงได้เคลื่อนไหวโพสต์คำทำนายดวงผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเป็นการทำนายดวงจากอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์โดยได้บอกว่าราศีมังกร กรกฎ ตุล กุม มีน เมษ และสิงห์มีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ ผู้ใหญ่เข้าอุปถัมภ์ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บเป็นคนขยันเน้นทำมาหากินใครได้มาเป็นแฟนนำพาแต่โชคดีดวงจะมีคนมีอายุเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณเป็นคนรักใครก็พยายามจนถึงที่สุดเสียใจจนถึงที่สุดรักปักอกปักใจรักแล้วตัดใจขาดยากมากแต่ถ้าได้ตัดใจเมื่อไหร่ก็ตัดขาดได้แบบไม่มีเยื่อใยเช่นกันคุณไม่ได้ชอบคนหล่อไม่ต้องรวยเวอร์วังแค่ขยันทำกินมีความรับผิดชอบไม่นอกใจก็โอเคแล้วโดยสาวหนิงก็ได้ระบุแคปชั่นเพิ่มเติมบอกว่าใครโดนบ้างยกมือขึ้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ